สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงและสาธิตวิธีการกด Creative Run หรือว่าการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดครับ ซึ่งระบบนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งใน Ultimate Team และการเล่นทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Kick Off หรือว่า Career Mode นะครับ สามารถกดเหมือนกันได้หมด โดยวิธีการกด Creative Run เนี่ยมันจะมีกี่แบบ กี่ประเภท และกดยังไงบ้าง สามารถติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ และก่อนที่จะรับชมกันนะครับ ถ้าชื่นชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe FIFA Story เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
และสำหรับวิธีแรกที่เราจะอธิบายกันนะครับคือการเรียกบอลเข้าใกล้ครับ ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถส่งไกลได้ เราสามารถกดให้นักบอลเข้ามาได้แบบนี้ครับ ประมาณนี้นะ ก็คือนักบอลตัวที่อยู่ไกลไหนบ้างมันจะวิ่งเข้ามาหาเพื่อจะรับบอลวิ่งเข้ามาเรียกว่าวิ่งเข้ามาเอาบอลใกล้ขึ้นมากกว่าครับ โดยวิธีการกดแบบนี้นะครับ ก็คือกดเพียงแค่ R2 ปุ่มเดียวครับ ตัวที่ใกล้ที่สุดเนี่ยที่เราหันหน้าไปมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถส่งไกลได้ถูกไหมเราก็ใช้วิธีนี้ครับในการกดเพื่อที่ให้นักบอลอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น AI เนี่ยวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะรับบอลใกล้ๆจากเรานั่นเองครับผมเนี่ยฮะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้กดแค่ R2 ปุ่มเดียวครับเนี่ยนักบอลก็จะวิ่งเข้ามาหาเองนะครับ ในกรณีผมเรียกแบ็คขวาแบ็คขวาจะเข้ามา อีกกรณีนึงครับอ่ะสมมุตินี้ก็คือเรียก แบ็คซ้าย แบ็คซ้ายเดี๋ยวก่อนมันไม่มาอันเนี้ยก็คือมาละประมาณนี้นะครับ วิธีการก็คือประมาณนี้นะเนี่ยเรียกหันหน้า พยายามหันหน้าตัวที่เราอยากจะให้มันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามารับบอลใกล้นั่นเองครับ สำหรับวิธีที่2นะครับก็คือการ ให้นักบอลวิ่งขึ้นหน้านะครับ หรือว่าเติมเกมนั่นเองครับ กรณีนี้ครับคือมองตัวใกล้ๆและกด L ครับ จากนั้นก็จะให้วิ่งไปเลยเนี่ยนักบอลมันก็จะวิ่งขึ้นไปเองนะครับเนี่ย วิ่งขึ้นไปเองครับ เราอาจจะส่งให้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องส่งให้ตัวที่เราบังคับให้มันวิ่งนะครับ อาจจะเป็นการเพื่อการหลอกล่อนะครับเนี่ยสมมติบอลอยู่ตรงนี้ เราอยากจะให้ฟาบินโยขึ้นเนี่ยเรากด L1 ฟาบินโยก็จะวิ่งขึ้นไปเลยครับ เอาใหม่นะครับ สมมุติอ่ะบอลอยู่นี้ เราอยากให้ปม ฟาบินโยขึ้น เนี่ยกด L1 ฟาบินโยจะขึ้นไปเลยครับ หรืออย่างเช่นอาจจะให้ฟาบินโยวิ่งขึ้น แต่เราไม่ส่งก็ได้ เราส่งหลอกก็ได้ครับ ให้ตัวอื่นก่อนแล้วค่อยให้ฟาบินโยวิ่งขึ้นไปก็ได้ครับผม อาจจะเป็น วิธีนี้อาจจะเป็นการหลอก2ขั้นประมาณนี้นะ เพื่อที่จะ ให้นักเตะเนี่ยให้อีกทีมหนึ่งอ่ะพูดผิดให้ทีมหนึ่งหลงนะครับ หลงทางว่าเราจะส่งให้ตัววิ่งแน่ๆ เราอาจจะส่งไปก่อน ให้ตัวอื่นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยส่งให้ตัวที่วิ่งไปข้างหน้านั่นเองครับ อีกทีนะครับ นี่กดแค่ L1 ครับอันนี้สมมติฟันที่ฟามินโญ่แล้วให้โปรเมทขึ้นกด L1 เลยครับขึ้นไปแล้วครับเห็นไหมขึ้นไปแล้วเราส่งให้เขาก็ได้ครับเพื่อทำ game ต่อ อีกวิธีนึงครับสำหรับนี่ครับคืออยากให้โปรเมทขึ้นกด L1 ที่โปรเมทครับเราอาจจะไม่ส่งให้โปรเมทครับส่งให้ตัวอื่นไปก่อนก็ได้นะครับผม นี่อีกทีนึงนะครับ เริ่มจากท้ายเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆนี่นะ อยากให้ โปรเมทขึ้นโปรเมทวิ่งขึ้นไปแล้วส่งให้โปรเมทเลยก็ได้ แล้วก็ปั่นยิงอะไรอย่างนี้นะฮะหรือจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือส่งให้ตัวอื่นวิ่งไปส่งให้ลูดิเกอร์วิ่งแต่เราไม่ส่งให้ลูดิเกอร์ส่งให้ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเบิ้ลต่อให้ลูดิเกอร์ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะวิ่งไปทางตรงที่คือตรงๆเลยครับการบังคับตัวแบบนี้คือให้มันวิ่งไปตรงๆนั่นแหละแค่นั้นเองนะครับผม ต่อมาครับคือ Creative Run ในรูปแบบที่3นะครับผมขออนุญาตเปิดเทรนเนอร์เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ Creative Run แบบนี้นะครับคือการกำหนดทิศทางให้นักเตะวิ่งไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสำหรับผมอยากให้โปรเมทวิ่งขึ้นหน้าในทิศทาง นี้ครับเนี่ยมันก็จะเป็นการกำหนดทิศทางให้นักเตะได้ครับเนี่ยครับหรือให้ทาเฟริโกวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะกดลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใช้แล้วชินเนี่ยมันจะกดง่ายขึ้นนะครับการกดนะครับก็ไม่ยากครับ คล้ายๆกับการบังคับให้ตัวเติมไปข้างหน้าครับแต่ว่าเราเลือกปุ๊บเนี่ยปุ๊บพอนักเตะวิ่งเรากดอนาล็อกไปทีเดียวพอครับเนี่ยมันจะเป็นทิศทางขึ้นให้เราเห็นนะครับ ว่าจะให้นักเตะเนี่ยวิ่งไปทิศทางไหนนะครับซึ่งเป็นการกำหนดได้ในแบบฉบับที่ ย่อลงมานิดนึงนะครับ คือกดแค่ครั้งเดียวนะครับอย่ากดแช่นะครับอนาล็อกบางทีผมยังไม่ชินเนี่ย กดครั้งเดียวครับ L1 เพื่อให้พอนักเตะอีกตัวเริ่มวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากดแค่อนาล็อกเดินหน้าอนาล็อกขวาครับแค่ครั้งเดียวนะครับ อย่าไปกดแช่แบบนี้นะครับมันจะไม่ได้ครับคือมันได้เหมือนกันแต่ลูกศรอาจจะหายและสำหรับวิธีสุดท้ายนะครับสำหรับ Creative Run อันนี้คือ Creative Run แบบว่าค่อนข้างที่จะ ยากยุ่งยากพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นวิธี Creative Run ที่ถ้าฝึกถนัดมันเป็นการได้เปรียบคู่แข่งอย่างมากนะครับวิธีการนะครับคือสมมุตินะครับนักเตะตัวนี้อยู่กับที่ใช่ไหมครับเราจะต้องมันเป็นการล็อกนักเตะเนี่ยกด อนาล็อกสองข้างลงไปครับหรือว่า L3 R3 มันจะล็อก1ตัวนะครับ แล้วเราค่อยส่งให้ตัวอื่นครับแล้วเราก็บังคับตัวที่เราล็อกเนี่ยวิ่งไปแล้วเราค่อยกดให้บอทส่งอีกทีนะฮะแต่ว่าวิธีการนี้มันไม่ได้นอกจากที่จะมันสามารถวิ่งบังคับทิศทางได้แบบว่าขึ้นอยู่กับเราด้วยครับเนี่ยเราจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งกลับหลังอะไรยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าบอทเนี่ยมันจะ วิ่งไปทิศทางที่จะแบบค่อนข้างจะ fix นิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับ AI ของบอทด้วยนะครับว่าเก่งแค่ไหนนะครับพลังของบอทอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีผลมากนะครับสำหรับพลังและก็ AI ของนักเตะซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับใน EP แรกๆนะครับสำหรับ FIFA แต่ว่าความพิเศษของ Creative Run แบบนี้นะครับก็คือคุณสามารถบังคับได้ครับเปลี่ยน เปลี่ยนได้เลยครับไม่จำเป็นต้องส่งให้ตัวนั้นก็ได้ครับเนี่ยล็อกเราเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยครับเราจะส่งให้ตัวไหน ปกติแล้วนะครับเราจะล็อกแค่ตัวเดียวอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วเราส่งเราจะบังคับตัวเดียวแต่ว่าเราเปลี่ยนได้โดยการเลื่อนอนาล็อกครับ เลื่อนอนาล็อกครับ เนี่ยส่งปุ๊บเราอยากตัวนู้นเนี่ยเราตัวนี้ก็ได้เห็นไหมเปลี่ยนเป็นเจซุสละ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Creative อันนี้จะค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงนะครับอันนี้คือยกเลิกถ้าจะไม่ใช้แล้วคือส่งปุ๊บกดอีกทีหนึ่งลงไป2ปุ่มนี้นะครับเพื่อทำการยกเลิกนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการอธิบายและก็สาธิตนะครับการกด Creative Run หรือว่าการเคลื่อนที่โดยชาญฉลาดนะครับแบบที่อาจจะทำให้เห็นภาพบ้างนะครับซึ่งถ้าผมสาธิตไปเนี่ยนะครับมันอาจจะดูยากนิดนึงหรือว่าติดบ้างไม่ติดบ้างหรือว่า ทำให้อาจจะยังงงๆก็สามารถคอมเมนต์ถามวิธีได้อีกทีนึงนะครับ ใต้วิดีโอนี้ได้เลยหรือว่าถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยผมนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าส่วนที่อธิบายไม่เคลียร์นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมหากมีประโยชน์อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีไม่กินเกลือกันทุกคนสวัสดีครับ